มันเวียนหัวบ้านหมุน
ค่ะ
ลุกเดินไปไหนไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็ต้องนอนอยู่กับที่แหละ
นอนอยู่กับที่ ช่วงอาการมันเวียนหัวบ้าน
แล้วเรานอนเราจะลุกไม่ได้นะมันหมุนอย่างนี้เลยหมุน
ค่ะ อืม
ยืนไม่ได้แล้วจะล้มเลยล่ะ
ค่ะ จะล้มเลย
จะล้ม
แล้วหลังจากที่ได้ทานค่ะ เป็นดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ดีจริงค่ะ
ดีจริง ดีไหมคะพี่ผลิตภัณฑ์ เค โอ
ดีครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยาตัวนี้สงสัยต้องนอนติดเตียงยาวครับ
โอ้โห นี่นะคะ เป็นคำยืนยันนะคะ จากแฟนพี่เองเขาบอกว่าถ้าไม่ได้สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ แฟนพี่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม
ยืมลองกินมาก่อนสองเม็ด
ค่ะ ค่ะทดลองทานก่อนเนาะอืม
ลองดูว่าเป็นยังไงอ่าเพราะ ยาแก้เมายาหมออะไรเราก็กินมาเยอะแล้วไงก็ลองมาสองเม็ด
อืมอืมค่ะ
ปรากฏว่าพอตื่นเช้ามาไอ้ไอ้ตรงไอ้ข้อบ่าไหล่มันจะคลาย
อ
ฮะกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะคลายก็ก็ต่อเนื่องแค่แค่สองวันค่ะใช้ไปสี่เม็ดนี่ก็คือคลายเลยกล้ามเนื้อนี่คลายเลยสุดยอดเลย
ืม อือฮึ โอ้โฮสุดยอดมากๆเลย แล้วทำไมคุณแม่ถึงมั่นใจว่าสินค้า
ค่ะ
เค โอ จะช่วยให้คุณแม่แบบดีขึ้นจากอาการที่คุณแม่เป็นอยู่
มันต้องลองไง
มันต้องลองใช่ไหมอืมนะคะ
ต้องลองนะ เพราะเราอยากหาย เออเราต้องลองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ มันต้องลอง หลังจากที่ได้ลองแล้วมันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะคุณแม่
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเลยจ้ะอืม
ดีจริงนะ
ดีจ้ะ
มั่นใจนะคะ
มั่นใจเลยค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว เอ่อ คุณแม่ทานสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
ช่วง แต่มันประมาณ สองสาม วันนั้นมันดีขึ้นนะ
สอง สะ สองถึงสามวันเท่านั้นนะคะทุกคน
อาการมันดีขึ้นเลยค่ะอืมจ้ะ
ดีขึ้นเลยมันดีขึ้นยังไงคะ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้แบบไหนบ้าง
จากการเรา ปกติเรา เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใช่ไหมคะเดิน
ค่ะ
เดินไปไหนไม่ได้ จะพอเราทาน
เออ
เค โอ ไปปุ๊บ มันไปไหนเองได้ค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้ ไปไหนอืม
อ๋อเรียกได้ว่านะคะ จากที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มา สอง ปี
อืม
กิน เค โอ ไป สาม วันเท่านั้น
สองสามวัน
ลุกเดินได้เลย
อาการมันดีขึ้นเลย
อันนี้พูดได้อย่างเต็มปากใช่ไหมคะว่าเราสามารถลุกได้ด้วยสินค้าตัว
ใช่ค่ะ
เค โอ
ใช่ค่ะ
อืม สุดยอดมากๆเลย
อืม
ถ้าถามความประทับใจอะค่ะคุณแม่ ประทับใจยังไงกับสินค้าตัว เค โอ บ้างคะ
ประทับใจมากค่ะแต่
อืม
มัน เนาะ เรา เราทานแล้วมัน มัน อาการเราดีขึ้นอะ เราก็ต้องประทับใจ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ประทับใจมาก มันเหมือนเราได้ชีวิตใหม่ไหมคะกับสินค้าตัวนี้
ใช่ๆเหมือนได้เริ่มชีวิตใหม่
อืม แล้วคุ้มไหมคะกับการที่เราแบบซื้อสินค้า เค โอ มาทานคุ้มไหม
คุ้มมากเลยค่ะ อืม คุ้มมากเลย
อ่ะ หนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะคุณแม่
มีสามสิบ แคปซูลค่ะ
หนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูลนะคะ บรรจุแผงละ สิบ แคปซูลนะคะ
จ้ะ
เนี่ยแบบนี้นะทุกคน นี่นะคะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูลนะ อ่ะ คุณแม่ทานวันละสองแคปซูล เดี๋ยวคุณแม่จะมาทานให้ดู อ่ะ แกะให้ดูเลยค่ะ ข้างในเป็นสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
เม็ดสีอะไร สีแดง เดี๋ยวให้คุณแม่โชว์ให้ดูนะคะ อ่ะ โชว์นิดนึงค่ะ
สีแดงค่ะ
เป็นลักษณะแคปซูลเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ทานง่ายไหม
ทานง่ายค่ะ
ปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยนะ คุณแม่ก็ยืนยันนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าหลายๆคนก็ยังสงสัยว่าอันตรายหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ยืนยันแล้วนะว่าปลอดภัย อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะทานให้ดูนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ช่วงเร่งฟื้นฟูที่มีอาการเวียนหัวมึนงงเดินโคลงเคลงน้ำในหูไม่เท่ากันคุณแม่